npucare การประชาสัมพันธ์ที่ดีไม่ได้เกิดขึ้นจากฝ่ายประชาสัมพันธ์เพียงลำพัง แต่มันเกิดขึ้นได้เมื่อมีเครือข่ายและมีหัวใจของทีมงาน ที่ร่วมกันส่งต่อเรื่องราวดีๆ เพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่เข้มแข็งให้กับมหาวิทยาลัย เรื่องราวที่ไม่ได้เป็นเพียงข่าว แต่คือพลังของการเล่าในนามขององค์กร สวัสดีค่ะ ดิฉันผกายพัชร์ เจริญพันธ์ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ NPU Care รายการที่จะพาทุกท่านไปสำรวจบทบาทของมหาวิทยาลัย กับการดูแลสังคมชุมชนและอนาคตของประเทศค่ะ และในตอนนี้ NPU PODcast กับมหาวิทยาลัยนครพนม ขอพาทุกท่านมาเจาะลึกหัวใจสำคัญของการทำงานในมหาวิทยาลัย ที่หลายคนอาจมองข้าม นั่นคือเครือข่ายทีมประชาสัมพันธ์ภายในองค์กร หรือ Internal พี อาร์ Network ค่ะ หลายคนอาจคิดว่า พี อาร์ หรืองานประชาสัมพันธ์ เป็นเรื่องของการออกข่าวหรือจัดอีเวนต์ใหญ่ๆเท่านั้น แต่จริงๆแล้วหัวใจสำคัญที่ทำให้งานเหล่านี้สำเร็จได้คือการทำงานเบื้องหลังของทีมที่แข็งแกร่ง วันนี้เราจะมาคุยกันว่าทีมเครือข่ายนี้คืออะไร และทำไมทีมเครือข่ายประชาสัมพันธ์ภายในถึงสำคัญมาก คุณผู้ฟังลองจินตนาการถึงมหาวิทยาลัยของคุณนะคะ ภาพที่เราเห็นบ่อยๆคือตึกสูงๆ คณาจารย์ นักศึกษาที่เดินกันขวักไขว่ แต่เบื้องหลังของความสำเร็จ ความเข้าใจ และภาพลักษณ์ที่ดีของมหาวิทยาลัย มีพลังขับเคลื่อนที่สำคัญซ่อนอยู่ค่ะ นั่นคือทีมเครือข่ายงานประชาสัมพันธ์ ที่ทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบ และนั่นไม่ใช่แค่ทีม พี อาร์ ของมหาวิทยาลัยเท่านั้นนะคะ แต่หมายถึงทุกคนที่มีส่วนร่วมในการสื่อสารค่ะ ทีมนี้จะทำหน้าที่เป็นสายส่งข้อมูลค่ะ พวกเขาคือคนที่เป็นตัวเชื่อมระหว่างส่วนกลาง อย่างกองประชาสัมพันธ์กับหน่วยงานต่างๆ ข้อมูลที่สำคัญจากส่วนกลาง จะถูกส่งผ่านพวกเขาไปสู่คนในองค์กรอย่างรวดเร็วและถูกต้อง และในทางกลับกันค่ะ ข้อมูลดีๆ หรือเรื่องราวที่น่าสนใจจากหน่วยงานต่างๆ ก็จะถูกส่งกลับมาให้ทีม พี อาร์ ได้รับรู้เพื่อนำไปเผยแพร่ต่อไปค่ะ ทำไมเครือข่าย พี อาร์ ภายในจึงสำคัญนัก คุณผู้ฟังอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ก็มีฝ่ายประชาสัมพันธ์อยู่แล้วไม่ใช่หรอ แล้วทำไมต้องเน้นเรื่องเครือข่ายภายในอีก คำตอบง่ายๆค่ะ ในยุคที่ข้อมูลไปอย่างรวดเร็วมากๆ มหาวิทยาลัยไม่ได้สื่อสารแค่ภายนอกเท่านั้นนะคะ แต่การสื่อสารภายในที่ดี คือรากฐานของทุกสิ่ง เหมือนกับรากแก้วของต้นไม้ใหญ่ค่ะ แม้จะมองไม่เห็น แต่เป็นส่วนสำคัญที่หล่อเลี้ยงให้ต้นไม้นั้นเติบโตและแข็งแรงค่ะ ลองนึกถึงสถานการณ์นี้นะคะ หนึ่ง ข่าวสารสำคัญจากอธิการบดี ถ้าคณาจารย์ บุคลากร และนักศึกษาทราบข่าวเดียวกัน เข้าใจตรงกัน และรู้สึกเป็นส่วนหนึ่ง การขับเคลื่อนนโยบายต่างๆ ก็จะง่ายขึ้นมากค่ะ สอง วิกฤตการณ์ที่อาจเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นข่าวลือ เหตุการณ์ไม่คาดฝัน การมีเครือข่ายที่แข็งแกร่ง ทำให้ข้อมูลที่ถูกต้องถูกส่งต่อไปอย่างรวดเร็ว ลดความเข้าใจผิด และความตื่นตระหนกค่ะ สาม เป็นแหล่งข้อมูลชั้นดี ทุกๆวันนี้นะคะ มีเรื่องราวที่น่าสนใจเกิดขึ้นมากมายในแต่ละคณะ แต่ละหน่วยงานค่ะ ถ้าเราไม่มีเครือข่ายนี้ เราอาจจะพลาดข่าวสารดีๆที่เป็นประโยชน์ต่อการประชาสัมพันธ์ไปอย่างน่าเสียดายค่ะ สี่ ช่วยให้การสื่อสารรวดเร็วและทั่วถึง ลองคิดดูนะคะว่าถ้ามีข่าวสำคัญที่ต้องแจ้งให้ทุกคนทราบโดยด่วน การส่งผ่านช่องทางเดียวอาจจะใช้เวลานานและไม่ทั่วถึงค่ะ แต่ถ้าเรามีทีมเครือข่ายที่แข็งแรง ข่าวสารนั้นจะถูกส่งต่อไปยังกลุ่มเป้าหมายแต่ละส่วนได้อย่างรวดเร็วและถูกต้อง ทำให้มั่นใจได้ว่าทุกคนในองค์กรจะได้รับข้อมูลที่ตรงกันค่ะ ห้า สร้างความเป็นหนึ่งเดียวขององค์กร เมื่อทุกหน่วยงานทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบเพื่อเป้าหมายเดียวกัน นั่นคือการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีและน่าเชื่อถือให้กับมหาวิทยาลัย มันจะช่วยให้สร้างความรู้สึกของการเป็นครอบครัวค่ะ ทุกคนจะรู้สึกว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จนั้น และ หก การสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่แข็งแกร่ง เมื่อทุกคนรู้สึกว่าตัวเองคือกระบอกเสียงของมหาวิทยาลัย ไม่ว่าจะส่วนไหนขององค์กร เขาจะภูมิใจและพร้อมที่จะเป็น Ambassador ที่ดีที่สุดของเราค่ะ ใครคือทีมในเครือข่ายนี้ หลายคนอาจคิดว่าเครือข่าย พี อาร์ ภายในก็คือคนในฝ่ายประชาสัมพันธ์เท่านั้น แต่จริงๆแล้วมันกว้างมากกว่านั้นมากค่ะ การสร้างเครือข่ายผู้ประสานงานจากทุกคณะ ทุกหน่วยงาน และทุกส่วนในมหาวิทยาลัยมาทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบต่างหากค่ะ คือหัวใจสำคัญ ในเครือข่ายนี้ประกอบด้วย หนึ่ง ฝ่ายประชาสัมพันธ์กลาง แน่นอนค่ะว่านี่คือหัวใจหลัก พวกเขาคือผู้กำหนดทิศทางกลยุทธ์ และดูแลในภาพรวม สอง ผู้บริหารและคณาจารย์ บุคคลเหล่านี้คือผู้ที่สร้างสรรค์เนื้อหา สร้างเรื่องราว และเป็นแหล่งข้อมูลชั้นดี การให้ความรู้และเครื่องมือที่เหมาะสมกับท่านเหล่านี้ จะช่วยให้ท่านสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ สาม บุคลากรจากหน่วยงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายทะเบียน ฝ่ายกิจการนักศึกษา ฝ่ายบุคคล หรือแม้แต่เจ้าหน้าที่ธุรการ ทุกคนคือผู้ที่สัมผัสกับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียของมหาวิทยาลัยโดยตรงค่ะ และ สี่ นักศึกษาและศิษย์เก่า พวกเขาคือกลุ่มที่ใช้ชีวิตอยู่ในมหาวิทยาลัย และเป็นกลุ่มที่บอกเล่าเรื่องราวของมหาวิทยาลัยสู่โลกภายนอกได้อย่างเป็นธรรมชาติที่สุดค่ะ การสร้างความเข้าใจว่าทุกคนคือ พี อาร์ คือจุดเริ่มต้นของการสร้างเครือข่ายที่ทรงพลังค่ะ ทีนี้มาถึงคำถามสำคัญนะคะ ว่าเราจะสร้างเครือข่ายนี้ให้เกิดขึ้นจริง และทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพได้อย่างไร ทางรายการมีคำแนะนำอยู่ สาม ข้อหลักๆนะคะ หนึ่ง การสื่อสารสองทาง two-way communications ไม่ใช่แค่ฝ่าย พี อาร์ แจ้งข่าวอย่างเดียวนะคะ แต่ต้องเปิดโอกาสให้ทุกคนมีส่วนร่วม แสดงความคิดเห็น และรู้สึกว่าเสียงของพวกเขามีความหมายค่ะ อาจจะผ่านช่องทางอย่างอินเทอร์เน็ต แพลตฟอร์มภายใน หรือการประชุมประจำเดือนที่เปิดกว้าง สอง การพัฒนาทักษะ Skill Development จัดอบรมหรือเวิร์กช็อปเล็กๆ ให้กับบุคลากรในหน่วยงานต่างๆ ถึงแนวทางการสื่อสารที่ดี การรับมือกับคำถามยากๆ หรือแม้กระทั่งการใช้โซเชียลมีเดียเพื่อการสื่อสารอย่างเหมาะสม สิ่งนี้ค่ะ จะช่วยให้พวกเขามีความมั่นใจ และรู้สึกว่าได้รับการสนับสนุน และ สาม การสร้างวัฒนธรรมแห่งการแบ่งปันข้อมูลค่ะ Culture of Information Sharing ส่งเสริมให้แต่ละหน่วยงานแบ่งปันข่าวสารความสำเร็จ หรือแม้กระทั่งความท้าทาย เพื่อให้ฝ่าย พี อาร์ สามารถนำไปต่อยอดและสื่อสารออกไปได้อย่างครบถ้วน และสร้างความรู้สึกว่าเราอยู่ทีมเดียวกันค่ะ การสร้างเครือข่ายทีมประชาสัมพันธ์ภายในมหาวิทยาลัย ไม่ใช่เรื่องของภาระเพิ่ม แต่คือการลงทุนที่จะสร้างผลลัพธ์ที่ยั่งยืน ทั้งในด้านชื่อเสียง ภาพลักษณ์ และที่สำคัญที่สุดนะคะ คือเรื่องของความรู้สึกเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของคนในองค์กรค่ะ เมื่อทุกคนเข้าใจบทบาทของตัวเองในการสื่อสาร และได้รับเครื่องมือที่เหมาะสม มหาวิทยาลัยของคุณก็จะกลายเป็นองค์กรที่แข็งแกร่งจากภายใน พร้อมที่จะเติบโตและเป็นที่ยอมรับทั้งในและต่างประเทศ และก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้นะคะ ดิฉันขอใช้โอกาสนี้ กล่าวขอบคุณอย่างจริงใจไปยังทีมเครือข่ายประชาสัมพันธ์ภายในองค์กรทุกท่านค่ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในส่วนไหนของมหาวิทยาลัย ไม่ว่าจะเป็นคณาจารย์ บุคลากร หรือนักศึกษา ทุกท่านคือส่วนสำคัญที่ทำให้การสื่อสารของเราแข็งแกร่งและมีประสิทธิภาพค่ะ ภารกิจขององค์กรจะสำเร็จไม่ได้เลยนะคะ หากขาดการสนับสนุนและการทำงานร่วมกันจากทุกท่าน ขอบคุณสำหรับทุกข้อมูล ทุกเรื่องราว และทุกความร่วมมือที่มอบให้ค่ะ พวกคุณคือหัวใจสำคัญที่แท้จริง ที่ทำให้มหาวิทยาลัยของเราเติบโตและก้าวไปข้างหน้าอย่างยั่งยืนค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ดับเบิลยู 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 ดอท วิสดอมแม็กซ์เซ็นเตอร์ ดอท คอม ทางรายการหวังว่าเรื่องราวการสร้างเครือข่าย พี อาร์ ภายในวันนี้ จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังทุกท่าน ที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ในการเป็นเครือข่ายประชาสัมพันธ์ให้กับรั้วของมหาวิทยาลัยนครพนมแห่งนี้ค่ะ พบกันใหม่ในตอนหน้า สำหรับวันนี้รายการ NPU Care ขอลาทุกท่านไปก่อนค่ะ ติดตามตอนต่อไป NPU PODCAST กับมหาวิทยาลัยนครพนม จะกลับมาพร้อมกับเรื่องราวที่เป็นประโยชน์ เรื่องราวที่ฟังแล้วคิดต่อ แนวคิดดีๆ ที่จะช่วยให้คุณอัปเกรดชีวิตการทำงาน ให้ก้าวไปอีกขั้นใน อี พี ถัดไปค่ะ ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟัง สวัสดีค่ะ NPU Care.